มายามไซคือเก่า มันมัน เอาพูดเถอะเอาเอาเอา นี่สิตัวนี้นะ โอ้พูด เอา คอยื้อคัก คอยื้อคัก พูดโอ้หมานเมื่อวานนี่ ตายตายตายเอาเอาเบิ้งบัน เบิ้ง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 เดี๋ยวเปิดกัน อืม เทใส่ เทใส่ถังเลย เอา พูด อืมคอ น้ำมันจะเริ่มขาดแล้วปลาเริ่มขึ้น จะเต้นออกแล้วใช่ สามสี่ห้าปลาคอ ปนเอี่ยมผลแล้วนี่ ฉันจะใส่ไปอีกแล้วกันเด้อ